คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมในเกม Butterfly Blossom นะฮะดอกซากุระผีเสื้อนั่นเองเนาะ มา เป็นเท่าไหร่ดีวะ200 ก็สำหรับเกมนี้นะฮะผมก็เคยได้รีวิวไปแล้วแต่ว่าเจ๊งนะฮะ ไปดูตารางกันอีกหน่อยแล้วกันเพื่อทำความเข้าใจเนาะ free spin จะเขียนว่า free spin ใช่ไหมสถานนี้แล้วก็ Y จะมีถึง3รูปแบบก็คือ เหมือนถ้าเกิดมันมาครั้งหนึ่งมันจะล็อกอยู่ประมาณ3ครั้งก็คือเป็นหนอนเป็นดักแด้เป็นผีเสื้ออะไรเงี้ย ดอกกุหลาบคือตัวที่แพงที่สุดนะถึงดอก clover คือถูกที่สุดนั่นเองนะฮะเป็นเกมแนว combo หรือ Megaways นั่นเองเนาะ แต่ว่าจะเป็น20ลายนะ free spin ก็3ตัวขึ้นไป ลุยกันเลยดีกว่า Blossom Blossom จัดไป50 spin นี่เดี๋ยวดูเห็นปะ อารมณ์คล้ายๆมาจองเวหนึ่งนะฮะว่าลายการจ่ายอะไรก็เหมือนกัน แล้วรูปแบบของ free game ก็จะแตกต่างกันไป ประมาณนึงเฮ้ถ้ามันล็อกช่อง2 3 4นะเอ้ยล็อกอย่างนี้ก็ได้อยู่เนี่ยมันจะล็อกอยู่3ครั้งนะฮะ ดอกกุหลาบไม่มาเลยเหรอวะ สวยครับผมเป็นคูณ15ครั้งนี้มีรายจ่ายอยู่ครับผมคูณ15ไปได้ 1,500 โอ้โหแล้วก็หมดแล้วจ้า 2,000 กว่า ก็ถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สามารถลุ้นจาก combo ข้างนอกได้โอ้ยมา2อัน ลุ้นจาก combo ข้างนอกอาจจะแตกก็ได้เนาะแต่สำหรับผมผมคิดว่า ถ้าชอบแนว combo นะสาวถ้ำเลือกแนว Megaways แบบเต็มตัวไปเลยดีกว่าพวกสาวถ้ำพวกแมวพวกอะไรเงี้ย ที่มัน แต่ละครั้งที่ combo มีตัวคูณอะ ถ้าเกิดใครชอบแบบว่า ไหล combo นะฮะเล่นแนวนั้นน่าจะ work กว่า โอ้โห ใจคอ มันจะไม่แตกว่างั้น <coughs> สวย แก้วแก้ว free spin ลงมา2อันเองเหรอ3ไปเลย3เถอะ3เถอะผมหมดแล้วแหละไม่ลงแล้วแหละ เรียบร้อย ทำไมไม่ลงวะเฮ้ย ต้องการ scatter 3ตัวเนาะแต่มันมาแค่2ตลอดเลยวะ โอ้โห2ตัวอีกแล้ว คูณ10มาอยู่ครับผม90คูณ10ไป แล้วก็หมดจ้า โบ๊ะเขาให้ เฮ้ยเข้าแล้วครับผม มาเข้า free game ครั้งนี้ขอให้แจกเถอะนะ ผมเคยรีวิวแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่แตกเนาะเข้า free game ได้แต่ว่าไม่แตกนะฮะ คูณ20ไม่น่าจะมีอะไรไหล นั่นไงได้มา500กว่าเท่านั้นเองมันต้องวายล็อกดีๆนะวายล็อก2 3 4ไปเลยนะ บอกเลยว่าแตกแน่นอนถ้าเกิดวายล็อกดีๆ อ่ะดอกกุหลาบได้อยู่ ไหลมาอีก อะไรวะเนี่ยได้ก็เอ้ยสวยล็อกแบบนี้แหละมันต้องล็อกแบบนี้แหละโบเขาให้เปิดนี้ คูณ30ไปเลยทีเดียวเชียวมีไหม combo โอ้โหแม่งพอคูณ30แม่งไม่มี combo ไม่ไหลด้วย3 spin สุดท้ายแล้วนะ ไหลไหมไม่ไหล นี่แหละสวยดอกกุหลาบปะล่ะ ดอกกุหลาบช่องแรกปะล่ะ อ่ะดอกกุหลาบลงเว้ยคูณ40แล้วมีดอกกุหลาบบอกเลยว่า โอ้โหแต่ดอกกุหลาบแม่งมา3ช็อตเองอะแต่คูณ40นะฮะโอเคแตกครับผม เรียบร้อยเงินรางวัลเราแบบซุปเปอร์ โอ้โห ก็ได้อยู่รอบนี้ก็ถือว่าแตกอยู่นะฮะ แต่ถ้าแตกเยอะกว่านี้น่าจะดีน่าจะ work โอ้2ตัว สวยฮะ หมดฮะ สวย ไหลไหม โอ้2ตัว เฮ้ย อ้าวเข้า bet 50อีกทีว่ะเฮ้ย แจกว่า bet 50อ่ะ โบะเขาให้ โบะเขาให้คูณไปที่20ตรงคูณ20เนี่ยมี combo ไหมไม่มีนะฮะ ได้มาก็ถือว่าไม่เยอะนะ ไม่เยอะเลยแหละโอ้โหไม่ไหลจ้า จะแจกไหมว่า โอ้โห ดูทรงแล้วไม่น่าจะ แจก ถ้ามันแจกมันให้วายมาดีแล้ว อ่ะสวยเด้ สวยอีกแล้วฮะ โบเขาให้ แล้วก็หมดครับผม แม่ จบ สำหรับผมแล้วผมถือว่าไม่ให้ผ่านครับผม <laughs> ถือว่าไม่ให้ผ่านนะมาจังเวน่าจะลุ้นง่ายกว่าหรือเปล่า โอเคครับผมก็ไม่เป็นไรถือว่ายังไงเราก็แตกนะฮะ อ่ะก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อไปผมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยแล้วกันเนาะอ่ะขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆแล้วกันสำหรับวันนี้เอสซีพัทขอตัวลาไปก่อนแล้วกันทุกคนไปแล้วครับผมบาย